หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียสามารถสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับได้ ในพื้นที่มอสโกประเทศรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเช้าวันนี้แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซีย ซึ่งเป็นแหล่งข่าวชาวบ้านครับ ได้บันทึกคลิปภาพในขณะที่อากาศยานไร้คนขับจำนวนหนึ่งได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ภูมิภาคมอสโก ประเทศรัสเซีย เมืองหลวงของรัสเซีย จากคลิปภาพที่แหล่งข่าวชาวบ้านได้มีการบันทึกเอาไว้จะสังเกตเห็นได้ว่า อากาศยานไร้คนขับจำนวนหนึ่งได้บินเข้าไปในภูมิภาคมอสโก ตามการรายงาน ได้ระบุว่าอยู่ในโปโดนสก์ เป็นจุดที่มีรายงานว่าอากาศยานไร้คนขับได้บินเข้าไปที่นั่นครับ เสียงของมันดังสนั่นหวั่นไหวในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างนั้นเองอากาศยานไร้คนขับที่บินเข้าไป ในโปโดนสก์ ภูมิภาคมอสโก ประเทศรัสเซียนั้น มันเกิดการระเบิดกลางอากาศ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เข้าใจว่า มีความเป็นไปได้ที่หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียจะทำการสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับเหล่านี้ ไม่มีการระบุว่าอากาศยานไร้คนขับเหล่านี้บินมาจากทิศทางใดและบินมาจากไหน แต่ว่าในพื้นที่ภูมิภาคมอสโกนั้นหน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็ได้ทำงานกันไปหลายรอบครับ มีรายงานว่า ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับในช่วงเช้านี้ในภูมิภาคมอสโกได้จำนวน สิบ ลำด้วยกัน ในระหว่างที่ชาวบ้านในท้องถิ่น ได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ระหว่างที่อากาศยานไร้คนขับได้บินเข้าไปในโปโดนส์ภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซียนั้น ในขณะนั้นเองครับ หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็ได้ทำการสกัดกั้น ซึ่งก็ตรงกับรายงานจากทางรัสเซียได้ระบุว่าสามารถสกัดกั้นอากาศยาน
Вон взорвался.
ไร้คนขับได้
Вон взорвался, смотри.
สิบ ลำ
Вон еще один сейчас
สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า
Колотить.
รัสเซียยังคง มีขีดความสามารถ
Вон там его взорвало. Видно прям было.
ในด้าน งานป้องกันท้องฟ้า
Я снял.
อากาศโดยเฉพาะในภูมิภาคมอสโก
Вон, видишь, вон взрыв.
ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศรัสเซียครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารว่า กองทัพรัสเซียได้มีการนำขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ รวมทั้ง ระบบวิทยุสื่อสารต่างๆ เอาไปติดตั้งไว้ตามหลังคาตึก ในกรุงมอสโกตามเมืองต่างๆครับก็ไม่ได้มีการระบุแน่ชัดว่าอยู่ตรงไหนบ้างแต่ก็มีภาพออกมาส่วนมากจะเป็นพื้นที่อาคารที่สำคัญสำคัญ ก็จะมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ และมี ระบบเรดาร์ที่ทำงานควบคู่กันไป เป็นการเตรียมการการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นรัสเซียก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ครับ หลังจากที่มีโดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปกลางกรุงมอสโกและมันก็เกิดการระเบิด กลางกรุงมอสโก หลังจากนั้นก็มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียก็ หันมาสนใจและใส่ใจในการที่จะติดตั้ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศในกรุงมอสโกมากขึ้นมากขึ้น ในช่วงที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครน ช่วงนั้นรัสเซียอาจจะยัง คิดไม่ถึงครับก็มีความเป็นไปได้ครับคิดว่าส่งกำลังพลเข้าไป รุกรานยูเครน หมายใจเอาไว้ว่าจะยึดเคียฟให้ได้ภายในเวลาไม่กี่วันแต่นี่ก็ล่วงเลยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วครับ สองปีกว่าแล้วกองทัพรัสเซียยังไม่สามารถยึดเคียฟได้ นับจากนั้นเป็นต้นมาครับรัสเซียก็คงไม่คิดว่า กรุงมอสโกจะตกเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตี แต่หลังจากที่อากาศยานไร้คนขับชุดแรกได้พุ่งทะยานเข้าไปกลางกรุงมอสโก ก็ทำให้รัสเซียหันมาสนใจและใส่ใจงานด้านการป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้นครับ ดังนั้นจึงมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะว่ากองทัพรัสเซียมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันกรุงมอสโกจากการที่อาจจะถูกโจมตีซึ่งก็เคยถูกโจมตีมาแล้วด้วยโดรนคามิกาเซ่ ดังนั้นหลังจากที่ได้มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศในจุดต่างๆที่สำคัญในภูมิภาคมอสโกแล้ว ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าอากาศยานไร้คนขับที่บินเข้าไปภายในพื้นที่ภูมิภาคมอสโกนั้น ก็จะถูกยิงสกัดกั้น และสามารถสกัดกั้นเอาไว้ได้ ตามการรายงานจากฝ่ายรัสเซียครับ
Вон взорвался.
ในพื้นที่ ภูมิภาคมอสโกดูเหมือนว่ารัสเซียจะมี
Вон взорвался.
การ
Еще один
เตรียมการป้องกันอย่างแน่นหนาและเข้ม แข็งครับ
Вон там его взорвали.
ดังนั้นจึงสามารถสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องเมื่อบินเข้าไปก่อนที่จะ ถึงกลางกรุงมอสโกพื้นที่รอบนอกกรุงมอสโกนั่นแหละครับเป็นพื้นที่ที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้มีการติดตั้งเอาไว้ ส่วนพื้นที่ที่ไกลออกไปที่นิชนีนอฟโกรดทางตะวันออกของมอสโกครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าสนามบินทางทหารของกองทัพรัสเซียถูกโดรนคามิกาเซ่ พุ่งทะยานเข้าใส่ จึงเป็นเหตุให้เครื่องบินที่อยู่ภายในสนามบินแห่งนั้น ได้รับความเสียหาย ก็ไม่มีการรายงานยืนยันแน่ชัดว่าได้รับความเสียหายไปกี่ลำ แต่คลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้นำเสนอนั้น ดูเหมือนว่าอย่างน้อยหนึ่งลำถูกทำลายครับ ซึ่งตรงนี้เองประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็ได้มีการออกมากล่าวขอบคุณชื่นชมหน่วยปฏิบัติการของยูเครนที่ได้โจมตีสนามบินทางทหารของกองทัพรัสเซีย สำหรับแอดมินคิดว่าการที่สนามบินทางทหารของกองทัพรัสเซียในนิชนีนอฟโกรอด ในรัสเซียถูกโจมตีโดยโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนนั้น มีความเป็นไปได้ครับที่รัสเซียจะมุ่งเน้นในการป้องกันกรุงมอสโกมากกว่าดังนั้นพื้นที่อื่นๆที่อยู่ห่างไกลก็อาจจะมีช่องว่างหรือระบบป้องกันอาจจะไม่เข้มข้นเพียงพอ จึงทำให้กองทัพยูเครนสามารถส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตี บริเวณลานจอดเครื่องบินของกองทัพรัสเซียในนิชนีนอฟโกรอดได้ แต่สำหรับกรุงมอสโกที่เป็นเมืองหลวงนั้นกองทัพรัสเซียได้วางมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้นครับดังนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่ภายในกรุงมอสโก ระยะทางจากกรุงมอสโกมายังพื้นที่ชายแดนยูเครนรัสเซียนั้นอยู่ห่างกันประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ส่วนระยะทางจากนิชนีนอฟโกรอด ในรัสเซีย มาถึงพื้นที่บริเวณริมชายแดนยูเครนรัสเซียนั้น อยู่ห่างไกลกันถึง แปดร้อยห้าสิบ กว่ากิโลเมตร แอดมินคิดว่าเป็นไปได้ครับที่กองทัพรัสเซีย จะมุ่งเน้นป้องกันกรุงมอสโกมากกว่าพื้นที่ห่างไกลอื่นๆในรัสเซีย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ